จริงๆแล้วเนี่ยความรักเพียงอย่างเดียวเนี่ยมันไม่สามารถทําให้ความสัมพันธ์ไปรอดได้แล้วคุณเคยสงสัยไหมครับว่าแล้วมันต้องมีอะไรอีกบ้างที่ทําให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันไปรอดได้นอกเหนือจากความรักเดี๋ยวคลิปนี้มาดูครับว่ามันจะต้องมีอะไรอีกบ้างที่จําเป็นที่นอกเหนือจากความรักนะแล้วมันทําให้ความสัมพันธ์ของเราเนี่ยไปรอดและมีความสุขได้เริ่มเลยครับข้อที่1ครับก็คือความเคารพและความเข้าใจซึ่งกันและกันกับความเข้าใจว่าเฮ้ยคนเราเกิดมาเมือนครอบครัวที่แตกต่างกันสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกััันนมมมมไไ่่่่ีีีีทททาาางงงงเเขจจะดด้้ใรร100%ตอสิ ไม่ถูกใจบ้างแล้ความเคารพคืออะไรเคารพในความแตกตา่างระหว่างเขากับเราถ้าเราเข้าใจตรงนี้ได้แล้วเราสามารถเคารพมันได้มันก็ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันได้รอดได้แต่ถ้าว่าเราไม่เข้าใจเลยและไม่เคารพด้วยสิ่งที่เกิดขึ้นเยอะไหมแล้วคนเป็นกันเยอะมากเลยนะคือเราจะไปพยายามเปลี่ยนแปลงให้เขาเป็นในแบบที่เราอยากให้เป็นโดยที่เราไม่คิดเลยว่าอีกฝ่ายงเนี่ยเขาอยากเปลี่ยนไหมพอเราไม่มีตรงจุดว่าเข้าใจและเคารพปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดการไม่เข้าใจกันทะเลาะก,กันอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนสุดท้ายแล้วความสัมมพันนธ์กก็จจจจะะบลงเรเรราาิุ่ด เริ่มต้นที่เล็กๆแบบนี้แหละสะสมไปเห็นนิเทียหน่อยต่อมาข้อ2ครับก็คือเรื่องของการสื่อสารที่ดีความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยมันจําเป็นต้องมีการพูดคุยปรับความเข้าใจเรียนรู้กันสม่าเสมอและสิ่งสําคัญคือเรื่องการสื่อสารไม่ใช่แค่การพูดออกไปนะมันคือการรับฟังด้วยว่าเฮ้ยเราฟังแล้วเรารู้สึกว่าเออมันสามารถทําให้ความสัมพันธ์เนี่ยพัฒนาดีขึ้นได้ไหมจากการที่เราฟังปัญหาของเขาและเขาก็พัดกันฟังปัญหาของเราเพราะความสัมพันธ์มันมีการพูดการฟังทําความเข้าใจกันได้ดีเนี่ยสุดท้ายแล้วมมัันจะีญ าที่สะสมมันจะมีแต่ปัญหาที่เล็กๆแล้วก็ค่อยๆแก้กันไปทีละนิดทีละหน่อยและสิ่งเหล่านี้มันทําให้ความสัมพันธ์เราไม่มีเรื่องกระทบกระทั่งกันแรงๆมากมายเท่ากับความสัมพันธ์ที่เก็บกกกก็็็บบ็บสุดท้ายระเบิดตุ้มเดียวเลิกกันเลยคนเป็นอย่างนี้เยอะมากครับต่อมาข้อที่สาครับคือความไว้ใจและความซื่อสัตย์ต่อกันและกันความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยมันต้องเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ต่อหน้าก็สบายใจรับหลังก็สบายใจพอมันเกิดความสบายใจขึ้นคุณว่าความระแวงมันจะมีไหมความไปลุกกลล้้าพืนนนนนทีีี่่่่สสวววววตตััััเมมมมมมจะ็ไ เพราะมันมีความสบายใจในความสัมพันธ์ะฉะนั้นจุดเริ่มต้นต้นเหตุของมันคือความซื่อสัตย์ถ้าเราสามารถซื่อสัตย์ได้สิ่งอื่นๆที่เป็นปัญหาในความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเราแวงไม่เครารพพื้นที่ส่วนตัวต่างๆมันจะไม่ตามมาเพราะมันมีความไว้ใจแบบร้อเนต์ไงทีนี้คุณลองคิดดูว่าแล้วถ้าเกิดว่า,ร,ารักใครสักคนหนึ่งแล้วเราไม่สามารถไว้ใจเขาได้เลยคุณคิดว่ามันจะไปรอดไหมแล้วก็ไม่รอดเนี่ยเป็นตัวบ่งชี้เลยว่าความรักแย่งเดียวันไปไม่รอดเพราะอะไรเพราะมันต้องมีเรื่อ่าาีหออแบบนึง รักอย่างเดียวแต่อีกฝ่ายไม่เคยไว้ใจเราเลยเราแบงตลอดเวลา้นที่เราไม่เคยทำะไรเลยก็ไม่รอดนะเพราะนั้นเนี่ยมันจําเป็นต้องทั้งซื่อสัตย์และทั้งมีความไว้ใจต่อกันและกันต่อมาข้อที่สี่ครับก็คือความอดทนและการให้อภัยครับอย่างที่ผมบอกไปครับว่าในความสัมพันธ์เนี่ยเราเกิดมาครอบครัวแตกต่าง ภาพเราไม่แตกต่างกันมีมุมมองทิตสติวิธีคิดที่แตกต่างกันไม่มีทางที่คนเราจะทาอะไรถูกใจได้ทุกอย่างเพราะฉะนั้นมันต้องมีเรื่องที่ทําให้โกรธได้บ้างมีเรื่องที่ทําให้ไม่พอใจได้บ้างแต่สุดท้ายแล้วสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเราสามารถเข้าใจเขาและให้อภัยเขาได้ไหมถ้าเราจะคาดหวังว่ามันจะไม่มีเรื่องให้โกรธเลยไม่มีเรื่องให้เข้าใจผิดเลยน้อยใจเลยมันเป็นไปไม่ได้มันต้องเกิดขึ้นล้วทุกๆความสัมพันธ์แต่เมื่อเกิดขึ้นแล้วเราพอจะให้อภัยเขาได้ไหมนี่คือสิ่งสําคัญและเรามีความอออออดททนนนนนนมมมมมมาาาากกกพพพไไไหีี่่่่่จะชชววววยยยึงนานายัััััตตตตเเเืื้้คคสสธ์ิบโขขปุ ความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นเรื่องของคนสองคนเวลามีอะไรเกิดขึ้นมันต้องช่วยแก้ปัญหาไม่ใช่ว่า,าต้องโทษเขาแล้วเขาเป็นคนแก้คนเดียวไม่ใช่ครับทุกอย่างที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์มันคือเรื่องของคนสองคนเขาอาจจะเป็นตัวสร้างปัญหาขึ้นมาแต่สิ่งที่เราต้องทำคือแล้วเราจะพยายามเข้าใจในปัญหานั้นยังไงเพื่อให้เขารู้สึกอยากแก้อยากพัฒนามาถึงจุดจุดนี้แล้วความเข้าใจที่เรามีให้เขาก็พยายามเข้ามาถึงจุดจุดนี้เพราะมจุดเดียวกันปุ๊บมันก็หลงตัว